ZENPORO ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับครับวันนี้นะครับผมเองกับทีมงานเนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปพบกับลุงทองสุขซึ่งคุณลุงทองสุขนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเป็นอย่างไรนั้นสุขภาพมีปัญหาอย่างไรนะครับผมจะสอบถามคุณลุงมนูนซึ่งเป็นผู้เปิดโอกาสให้กับลุงทองสุขครับ คุณลุงครับ
ครับผม
ทราบว่าลุงมนูนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้นำสินค้าดีๆไปแนะนำให้ลุงทองสุขนะครับหลังจากทานไปแล้วดีขึ้นอย่างไรครับคุณลุง
ครับผมจะเรียนให้ท่านทราบว่าคุณลุงทองสุข เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะฮะตั้งแต่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
นะครับ
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
อืม
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาพอเดือนธันวานี้อาการท่านหนักมากหมายความว่าผอมแล้วก็มีท้องบวม
ครับ ครับผม
ในเดือนธันวากลางเดือนคุณหมอศิริราชเลยได้เจาะเอาน้ำออกสามลิตรครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับผม
หลังจากนั้นปั๊บอพอ เดือนธันวาหมดไปเดือนมกราผมก็มาเจอท่านว่ามีอาการหนักแบบนี้
อ่า มกรา ครับ ทานอาหารเสริมครับ
นะฮะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้ท่านทานตั้งแต่วันที่สิบสามมกราคม
ครับ สิบสามมกรามกรา
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
กุมภามีนาเมษา
ครับ
นะครับเข้าเดือนที่สี่
เข้าเดือนสี่ทีนี้ปรากฏว่าเอายาให้แล้ว
ครับ
ลูกสาวไม่ให้ทานเพราะว่ากลัวจะเป็นอันตราย
ครับ อ๋อครับผม
ฉะนั้นตั้งแต่ เดือนตั้งแต่วันที่สิบสามมกราคมพอสิ้นเดือนมกราอาการท่านนะท่านแย่มาก
มกรา สุด
พอทรุดหนัก เลยท่านตัดสินใจขโมยทานเอง
อ๋อครับผม
พอทานเองอาทิตย์หนึ่งผ่านไปอาการดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
แกก็เลยบอกลูกสาวว่าเนี่ยอันเสริมตัวนี้
เสริมเซนโปโลใช่ไหมครับ
ข้าพระเซนโบโลนะ
อืมครับผม
ทีนี้หลังจากนั้นท่านก็ไปหาหมอ
ครับ
ที่โรงพยาบาลศิริราช
อ๋อไปตามที่หมอนัดไปตรวจ
ตามที่หมอนัดไปตรวจทีนี้หมอเห็นอาการท่านทำไมจึงหน้าตาสดใสและมีเรี่ยวแรงดีแบบนี้
ครับ ครับ ครับผม
ก็ท่านก็ลุงทองสุขก็เลยเอา อาหารเสริมเซนโปโลกับจูปิเตอร์ให้หมอดูแล้วก็ลูกสาวเลยถามมาว่าคุณหมอครับ
ครับ อ๋อ
อาหารเสริมตัวนี้ทานได้ไหม
ครับ
หมอก็เอาไปเช็คนะฮะเอาไปเช็คทั้งสองตัวปรากฏว่า
ครับผม อืม
ดีมากได้ผลดีมากยาตัวนี้มันบำรุงร่างกายมันมันแล้วก็
อ๋อครับผม
ให้ทานกับยาของโรงพยาบาลได้เลย
อ๋อครับอันนี้หมอหมอบอกมาใช่ไหมครับอ๋อครับไงครับท่านผู้ชมครับ
หมอเขาบอกมาครับหมอเขาบอก
หลังจากที่นะครับเราเองได้สัมภาษณ์ลุงมนูนะครับในฐานะเป็นผู้เปิดโอกาสให้กับลุงทองสุขเป็นผู้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับ ชีวิตของลุงทองสุขหลังจากที่ ทนทุกข์ทนทรมานในเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับหมอวินิจฉัยแล้วว่าลุงทองสุขมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่า สินค้าอาหารเสริม ZENPORO นั้นดีจริงแค่ไหนครับซึ่งเรานะครับในฐานะที่เป็นนักธุรกิจของเซนเน็ตเวิร์กแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของเอ่อนักธุรกิจที่ไม่ได้มากับเราในวันนี้นะครับเราเองนะครับเราไม่ได้แต่งเติมไม่ได้ก็ไม่ได้เสแสร้งและไม่ได้ make เรื่องทั้งหมดนะครับเราจะไป เยี่ยมลุงทองสุขพร้อมๆกันนะครับโดยให้ลุงมนูนเนี่ยเป็นผู้นำพาซึ่งลุงมนูนนะครับเป็นผู้เปิดโอกาสแล้วก็นำสินค้าดีๆไปให้คุณลุงทองสุขใช่ไหมครับ
ครับผม
ลุงทองลุงมนูนครับเราพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมครับ
น้องยุพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ตามผมมานะครับเราไปเยี่ยมลุงทองสุขพร้อมๆกันครับ
ค่ะเชิญ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดี
ครับคุณลุงครับวันนี้นะครับผมแล้วก็ ทีมงานก็ได้มีโอกาสให้คุณลุงมนูนะครับพาพวกเรามาเยี่ยมคุณลุงถึงบ้านเลยรวมทั้งทีมถ่ายทำซึ่งเป็นทีมงานของคนเดินทางนะครับผมวันนี้มีโอกาสได้มา เยี่ยมคุณลุงถึงบ้านอยากจะทราบอาการของคุณลุงครับผมนะคุณลุงมนูครับเดี๋ยวยังไงก็เราก็ คุยกับคุณลุงทองสุขเนาะ
ครับครับอ่าเชิญเชิญคุณลุงนั่งฮะเชิญเชิญเชิญนั่ง
นะครับ ครับผม
โอ้คุณลุงตอนนี้มาจากลุงคราวนี้รู้สึกคุณลุงอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับนะ
ครับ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 
อ่ารู้สึกว่าทานข้าวได้ครับตอนนี้
ครับทานข้าวได้ครับ
โอเคโอเคผมดีใจด้วยครับครับครับ <coughs> อ่าคือ
ครับครับครับ
<coughs> รู้เพราะตัวนี้จึงทำให้คุณลุงสุขภาพดีขึ้นอ้วนท้วนสมบูรณ์กว่าเมื่อเก่าเยอะเลย
ครับอ้วนท้วน เก่าเยอะเลยน้ำหนักขึ้นห้ากิโลตอนนี้น้ำ
นะครับนะครับครับครับโอเคครับ
ครับผม
หนักขึ้นห้ากิโลครับ
ครับ
คุณมีมีอะไรจะถามคุณลุงบ้าง
อ๋อคุณลุงทองสุขครับ
ครับ
นะครับผมเองก็เพิ่งได้ทราบข่าวนะครับจากลุงมนูนนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็น้องยุคประภาเกตนะที่มาด้วยกันวันนี้ก็อยากจะอยากจะมาดูมารู้ด้วยตัวเองนะครับว่า สินค้า ZENPORO มีประสิทธิภาพ นะครับทำให้คุณลุงในอาการดีขึ้นจริงหรือไม่
จริงครับจริงครับ
นะครับเห็นลุงมนูนบอกว่าลุงทองสุขเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ต่อมลูกหมากโตใช่ไหมครับผม
อ่าอาจารย์ครับมะเร็งต่อมลูกหมาก
อ๋อเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ฮะมะเร็งต่อมลูก
ครับครับ
อันนี้คือหมอวินิจฉัยแล้วใช่ไหมครับว่า
หมาก
ใช่ครับ
เป็นมะเร็ง
ตัดก็ทำมาแล้วครับ
อ๋อครับผมคือเข้ารับการผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมครับ
ตัดทำมาแล้ว ครับ
หลังจากที่นะครับ หลังจากที่มีโอกาสได้ทาน ZENPORO ไปแล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ
ดีดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
นะก่อนที่จะทาน ZENPORO เนี่ย
อืมอืม
ลุงทองสุขมีอาการท้องบวมใช่ไหมครับ
ท้องบวมด้วยท้องบวมด้วยแล้วก็
ใช่ครับท้องบวม
แล้วก็ไปหาหมอนี่หมอต้องยัง
ไปเจาะน้ำออก
ไปมาเจาะเจาะน้ำออก
ไงฮะเจาะ
น้ำออก
เจาะท้องเหรอครับ
เจาะท้อง
ไป ไม่ได้เจาะ
เอาต่อมลูกหมาก
ท้องลูกหมาก
เจาะเจาะลงมาออก
อืมเจาะ
อ๋อ
เจาะ
แล้วก็
น้ำออกประมาณสามลิตรใช่ไหม
ไปไปสวนไปสวนออก
เออไปสวนออก
อ๋อไปส่วนออก
ไปสวน
อืมอืม
มันบวมเลยใช่ไหม
มันบวม
อ๋อเป็นไงฮะตอนนั้นอาการแบบเจ็บมันปวดไหม
อืม
ก็ปวดครับ
ปวดทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้เลย
เป็นอยู่อย่างนี้หลายเดือนใช่ไหมครับ
อืม
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อืมอืมอืม
อ๋อครับผม แล้วหลังจากที่ทานไปแล้วอาการดีขึ้นพอกลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอว่าไงครับลุง
หมอว่าดีขึ้นเยอะครับ หมอเจาะเลือดของลุงเนี่ยไป
อืม
ไปไปดูแล้วมันดีขึ้นเยอะครับ
ครับ
เออ
ดีขึ้นเยอะ
แล้วคุณหมอรู้ไหมครับว่าเราทานทาน ZENPORO
รักแข็งเลย ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ตรงนี้ครับผมยังไม่ได้ตรงนี้ยังไม่ไม่อยากบอกเขา
อ๋อยังไม่ได้บอก แล้วหมอก็บอกว่าอาการดีขึ้นมาก
ครับดีขึ้นขึ้นมาก
แล้วหลังจากนั้นมาทำไงครับหมอถึงรู้ว่ากินตัวนี้
ก็ลูกชายเอาตัวนี้ไปหมอดูครับ
อ๋อเพื่อความสบายใจคือลูกชายเนี่ยก็ห่วงคุณพ่อ
เพราะความสบายใจลูกชายครับ ใช่ครับ
กลัวว่ากินไปแล้วทานไปแล้วจะมีอันตราย
ใช่ครับ
ก็เลยด้วยความด้วยความที่ว่าต้องการความมั่นใจ
หาตัวนี้ ต้องการตรงนี้ความมั่นใจ
เอาไปให้หมอตรวจดูว่าอาหารเสริม
ครับ
อืม
แล้วคุณหมอว่าไงครับผม
คุณหมอไม่มีอันตรายก็รับประทานได้ตลอด
อ๋อทานได้
ทานได้ตลอดพร้อมกับยาของโรงพยาบาล
ครับของยาลม
อ๋อให้ทานควบคู่กัน
คู่คู่กันอืม
ควบคู่กัน
อ๋อคุณหมอยืนยันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คุณหมอก็บอกว่าดีแล้วลุงกินยาลมมันอย่างเดียวทีมันจะไม่ไม่ทุเลา
อืม
เออ
ลุงมีตัวนี้กินขึ้นมันมันทุเลาขึ้นมาเยอะ
อืม ใช้คู่กัน
โอ้
ใช้
ใช่ไหมครับ
โอ้ใช่
คู่กัน
อ๋อหมอหมอก็ให้กำลัง
คู่กัน
หมอให้กำลังใจ
ใจแล้วก็แนะแนวมาอย่างนี้
แนะนำให้มา
อืมอืม
หลังจากนั้นคุณลุงก็ทานตัวนี้ต่อเนื่อง
ทานตัวนี้ครับต่อเนื่อง
อืมอืม
นะครับ
ครับ
จากที่ไปหาหมอมาเนี่ย กี่กี่วันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ห้าเดือนนะครับห้าครั้ง
จากที่ไปหาหมอครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครั้งสุดท้าย
ครับ
ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ครั้งครั้งสุดท้ายเพิ่ง
วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา
วันที่ยี่สิบสี่ผ่านมา
ยี่สิบสี่เดือน
อ่าเดือนเดือนเมษาที่ผ่านเนี่ยวันที่ยี่สิบ
เดือนเดือนนี้เดือนนี้เดือนเมษายน
เนี่ยเพิ่งเพิ่งผ่านมานี่เนาะ
สี่ที่ผ่านอ่าเพิ่งผ่านมานี้เอง
เพิ่งผ่านมานี่สองสามวันเลย
อ๋อหมอก็เลย
หมอหมอนัดทุกเดือนครับ
หมอก็เลยแนะนำว่าทานอันนี้ดีแล้วทาน
หมอนัด
ครับครับ
คู่กัน
ครับ
อืมอืม
และสุขภาพดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัด
ดีขึ้นมาก ครับ
อืมอืมอืม
แล้วตัวคุณลุงเองเนี่ย นะครับ สังเกตจากอาการตัวเองเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่อนเพลียไหม
ไม่เอาครับ
มีกำลังวังชามากขึ้นไหม
มีกำลังไว้ดีครับ
สดชื่น
ครับ
ทานข้าวได้
ทำค่าได้
แล้วก็ทำงานกิจกรรมต่างๆได้
เราจะได้ประจำ
อันนี้ยืนยันด้วยตัวคุณลุงนะครับผม
นี่ครับ
อืมอืม
อืมนะครับ
ค่ะคุณลุง
น้องยุครับเอ่อ ที่ที่ที่ทราบมาก็คือว่าน้องยุเองนะครับก็มีคุณพ่อที่ที่บวชเป็นพระนะครับอายุแปดสิบกว่า
อืม
ค่ะ
แล้วน้องยุก็เคยบอกว่าทาน ZENPORO
ค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยดีขึ้นมาก
ค่ะ
นะครับทีนี้ว่าวันนี้น้องยุอยากจะมีอะไรสอบถามคุณลุงไหมครับ
ค่ะคุณลุงคะช่วงช่วงที่คุณลุงเอ่อเป็นต่อมลูกหมากโตก็คือมะเร็งเลยนะคะก็คือขั้นนั้นเลยเนี่ย
ครับ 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 อืม
เวลาฉี่เนี่ยเหมือนเหมือนหลวงพ่อหนูหรือเปล่าไม่รู้เวลาฉี่แล้วมันจะเจ็บ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเหมือนฉี่ฉี่ไม่สุด
ไม่สุดไม่ออก
ใช่ไหมคะ
อืม
ดึงอะไรก็ไม่ออกครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันเจ็บเจ็บ
นั่นก็คือเป็นคำตอบที่หนูอยากมาถามคุณลุงว่าเพื่อให้มั่นใจว่าไม่ใช่หลวงพ่อหนูคนเดียวที่ที่ดีขึ้น
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะตอนนี้พ่อหนูก็ดีดีมากๆเลยจนหายแล้วอะค่ะ
อ่า อ่าจ่ายแล้ว
อืมอืม
นี่ก็เป็นคำตอบนะคะจากอ่าจากปากของคุณลุงเองเลยเพื่อที่จะยืนยันกับผู้ชมทางบ้านว่า
ครับ ครับครับ
ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่อีก
ครับ
ใช่ใช่
อีกท่านหนึ่ง
ใช่ครับใช่
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยทานต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
อืม
เหมือนกับ ลูกค้าที่โทรมาถามหนูว่าทานต่อไปเนี่ยจะมีอันตรายอะไรไหมเนี่ย
ครับ อืม
อืมอืม
นะคะก็คือ อยากจะบอกทุกท่านว่านะคะว่าคุณลุงเองก็เป็นคำตอบคำตอบหนึ่งที่ที่ยืนยันให้ทุกท่านมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราว่า
ครับ
อืม
ทานต่อไปไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมาเจือปน
ไม่มีอะไรเจอ
ไม่มีผลข้างเคียง
หรือว่าไม่มีผลข้าง
ครับไม่มี
ไม่
เคียง
ตัง
ตกค้าง
ไม่ตกค้างแน่นอน
อืม แล้วที่สำคัญก็คือได้รับการยืนยันจากคุณหมอว่าทานคู่กันได้กับยาโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นะฮะคุณลุงอยากจะบอกต่อและแบ่งปันให้กับผู้อื่นไหมครับผม
บอกอยากบอกครับ
นะถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับลุงพร้อมที่จะบอกผู้ชมทางบ้านนะครับว่า
ครับครับ
ท่านใดที่กำลังหาทางออกอยู่นะครับในเรื่องของสุขภาพมีปัญหาต้องการที่จะนะครับมีตัวช่วยสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นสารสกัดจากพืชนะครับเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีผลข้างเคียงใดๆในการทานต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญก็คือว่าลุงทองสุขก็ยืนยันแล้วนะครับว่าใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับตัวจริงเสียงจริงวันนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะให้คุณลุงทองสุขนะครับบอกเบอร์ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าท่านใดสนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และต้องการความมั่นใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามคุณลุงทองสุขได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ครับคุณลุงบอกเบอร์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าโอเคครับคุณลุงครับ
เขาโยนให้
คุณลุงทองสุขที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราดีมากนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดต้องการ รู้ความจริงแท้จากคุณลุงทองสุขนะครับช่วยโทรหาคุณลุงทองสุขเบอร์นะครับเบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม
ครับ
อีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม อันนี้เบอร์ของคุณลุงทองสุขนะครับ
ครับผมโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
และโดยตรงที่นี้ถ้าหากว่าคุณลุงทองสุขหรือท่านต้องการความมั่นคงหรือเชื่อเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ ก็ช่วยโทรถามผมโดยตรงอีกครั้งนะครับผมมนูญศรีมาธรรมการนะครับซึ่งเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้คุณลุงทาน กับผมมนูญเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หกศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ และอีกเบอร์นะครับ ศูนย์แปดแปด ห้าห้าสาม ศูนย์ห้าห้าแปด ศูนย์แปดแปด ห้าห้าสาม ศูนย์ห้าห้าแปด ครับ เอ่อเชิญถามมาได้เลยนะครับ ผมจะให้ความกระจ่างแจ้งทั้งผลิตภัณฑ์และก็ทางด้านสุขภาพของลุงทองสุข
ครับผม
ได้ตลอดเวลาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คุณลุงทองสุขและคุณลุงมนูนะครับซึ่งเป็นผู้เปิดโอกาสให้ซึ่งกันและกันนะครับผมเองในฐานะที่ นำพาทีมงาน คนเดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อมาพิสูจน์ความจริงว่า ลุงทองสุขใช้สินค้าไปแล้วเห็นผลจริงสุขภาพดีขึ้นจริงนะครับ แล้วก็ได้รับการยืนยันจากคุณหมอด้วยนะครับที่ดูแลสุขภาพของคุณลุงทองสุขนะครับวันนี้ผมเองและทีมงานนะครับน้องยุประภาเกตนะครับนะฮะอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าถ้าต้องการความมั่นใจก็อย่าลืมครับติดต่อมาที่คุณลุงมนูนแล้วก็คุณลุงทองสุข หรือต้องการสอบถามในเรื่องของธุรกิจแล้วก็ต้องการความมั่นใจน้องยุครับ บอกเบอร์ท่านผู้ชมได้นะครับน้องยุอืม
ค่ะ
ครับ
พี่ยุนะคะ ติดต่อความมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าของธุรกิจนะคะ พี่ยุเบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมหรือเบอร์โทรตามข้างล่างหน้าจอนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับคุณลุงครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมเองเนี่ยนะครับก็อยากจะ แนะนำคุณลุงนะครับวิธีการใช้สินค้า วิธีการทาน นะครับ หลายท่านนะครับอาจจะคิดว่า อ้วน นะครับกินแล้วอ้วนทานแล้วอ้วนเพราะ ZENPORO นะครับนะทำให้เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ ZENPORO นะครับแน่นอนครับคุณลุงครับ สารสกัดจากพืชบก มีน้ำมันงานะครับงาขี้ม่อน น้ำมันรำข้าว นะครับน้ำมันกระเทียม น้ำมันมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วถ้าหากว่าเรารู้จากวิธีการใช้นะครับทานให้มันถูกนะครับถูกลักษณะหรือว่า ให้มันพอดีกับช่วงเวลานะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายของคุณลุงเนี่ยนะครับสามารถที่จะแข็งแรงและฟื้นฟูได้เร็ว นะครับผมทีนี้ถามว่าคุณลุงครับคุณลุงทานข้าวได้เยอะใช่ไหมครับ ทานแล้วอ้วนเร็วใช่ไหม
อืมตัวจะบวมตัว
กลัวจะบวม
อาหารเสริม ZENPORO นะคุณป้านะไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ
จะบวม
ไม่มีผลข้างเคียงนะครับผมไม่ใช่เคมีนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราทานไปแล้วเนี่ยเนื่องจากมันเป็นอาหารของเซลล์นะครับไปบำรุงฟื้นฟูเนาะพอร่างกายของเราสมบูรณ์ขึ้นนะครับมันก็ทำให้เราทานอะไรเนี่ยมันก็อร่อยใช่ไหมครับทานข้าวได้เยอะ นี้วิธีการทานข้าวถ้าเกิดว่า เราทานแล้วไม่รู้จักอิ่มเนี่ยนะครับเราก็ไปเน้นพยายามทานผักกับปลาเป็นหลัก ข้าวทานน้อยๆนะครับ นะพยายามคุมตัวเองนะครับผม นะแล้วทานตัวนี้ควบคู่กับยาโรงพยาบาล
ไอ้ไอ้ไอ้ตอนนั้นคุมไม่ได้เจออะไรกินได้ตลอด
จะ นะครับผมเขาเรียกว่าถ้าถ้าภาษาโบราณภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไร ทานตามใจปากใช่ไหมครับผมมันเห็นอะไรมันก็อยากกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องนะต้องต้องมีมีมีเขาเรียก
ทำใจใจปาก เห็นอะไรเห็นอะไรก็อยาก
ควบคุม
ก็ตอนตอนนี้ก็กินสองจานก็กินแค่แค่นี้แล้วข้าว
ควบคุมตัวเอง จานเดียว
กินจานเดียวน้อง
อ่านะครับนะ
ลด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 
ลดปริมาณข้าวลงเพราะอายุเรามากแล้วการเผาผลาญการย่อยนะครับมันทำให้ร่างกายเราทำงานหนักแล้วก็ข้าวที่ทานเยอะเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นแป้งเป็นน้ำตาลทำให้คุณลุงอ้วนขึ้น
ลดปริมาณข้าวลงเยอะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ZENPORO ไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้นทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับแต่ให้คุณลุงไปลดในการทานอาหารข้าวทานน้อยๆทานผักกับปลาเป็นหลักทานกับกับเนี่ยทานเยอะๆก็คือเน้นไปทางผักเนาะ
ครับ
ทำได้ไหมครับ
ได้
นะครับผมและที่สำคัญคุณลุงครับ ZENPORO เนี่ยคุณลุงทานก่อนนอนครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเวลาที่มันมันมันไม่พอดีกับกับโรคที่เป็น ซึ่งคุณลุงเนี่ยเป็นอยู่ในเคสของผู้ป่วยเป็นแล้วเขาเรียกป่วยแล้ว นะครับเป็นต่อมลูกหมาก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราจะทานแค่สองแคปซูลก่อนนอนครั้งเดียวมื้อเดียว ผมยกตัวอย่างนี้ครับคุณลุงเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าเรามีผู้ร้ายอยู่ในอยู่ในบ้านเรา นะครับนะผู้ร้ายหรือว่าโจรมันเยอะกว่าตำรวจ ZENPORO เปรียบเสมือนเป็นทหารเป็นตำรวจ ถ้าผู้ร้ายเยอะกว่าตำรวจ มันก็ไม่สามารถ ที่จะปราบผู้ร้ายได้ใช่ไหมครับ ZENPORO สองแคปซูลเท่ากับตำรวจสองคน นะมีรปภแค่สองคนแต่บ้านเราหลังมันใหญ่ เดินตรวจรั้วบ้านมันไม่มันไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มปริมาณเข้าไป นะครับผมนะเพิ่มรปภดูแลบ้านเราเพราะบ้านเราหลังใหญ่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณลุงก็ใช้วิธีทานอย่างนี้ครับ ก่อนอาหารเช้า นะครับเพิ่มมาเป็นสามแคปซูล หรืออย่างน้อยสองแคปซูล แล้วก็ก่อนนอน ก่อนนอนสองแคปซูลหรือสามแคปซูลนะครับเพื่อให้มันพอเหมาะกับเวลาที่มันเป็นระยะ นะครับเช้าและก่อนนอน วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอัตราที่จะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำให้เชื้อต่างๆ ในร่างกายของเราเช่น เซลล์มะเร็ง เราจะช่วยยับยั้ง เราจะต้องทานให้มันพอเหมาะ ให้ช่วงเวลามันพอดีกันเช่นเช้าและก่อนนอน ถ้าเป็นไปได้เพิ่มมื้อเที่ยงอีกมื้อหนึ่ง สองเม็ด ก่อนอาหาร นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานมื้อเดียวบางทีมันไม่พอนะครับมันไม่ไม่ไม่ balance กัน นะคุณลุงนะเพิ่มมาเป็นมื้อเช้าด้วยนะครับ นะครับไม่ไม่ป่วยนะครับทานแค่สองแคปซูลต่อหนึ่งวัน แต่ทีนี้ถ้า คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วป่วยแล้วนะครับหรือเป็นโรคอยู่แล้วเนี่ยต้องทานอย่างน้อยนะครับสองมื้อ นี่คุณยายเองนะครับ อายุก็มากแล้วนะครับแล้วก็ทำงานหนักด้วยทั้งสองท่านเลยให้คุณยายให้รางวัลกับชีวิตตัวเองนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมถ้าเราดูแลยังไม่ป่วยยังไม่เป็นเนี่ยนะครับคุณยายให้ตัวเองได้ไหมครับสักเดือนละขวด คุณลุงเองสองกระปุกนะคุณยายเองหนึ่งกระปุกรวมแล้วสองสามีภรรยาเนี่ยก็คือสามกระปุก
และอีกอย่างหนึ่งนี่
นะ
ปวดหลังเนี่ยปวดตรงนี้โอ้โห
อ๋อโอเคครับ ได้ครับตัวนี้เขาจะไปช่วย
นะ
ไปช่วยดูแลฟื้นฟูแล้วก็ไปบำรุงร่างกายให้เราไปเสริมนะไปดูแลเซลล์แล้วก็อาการปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่าแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะครับผมตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมีสารโอเมก้าสามจากน้ำมันงาขี้ม่อน นะครับไปดูแลบำรุงสมองด้วย เนาะนะครับป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับป้องกันเรื่องข้อกระดูกนะครับดูแลในเรื่องของการระบบการย่อย นะคุณยายครับ ดูแลตัวเองนะครับก่อนนอนวันละสองแคปซูลนะคุณยายนะนะครับคุณลุงก็วันละสี่แคปซูล นะครับ ได้ไหมครับอย่างนี้ นะนะครับเพื่อให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็มีอายุขัยยืนยาวนะครับผม
ลุงน่ะยาเยอะกินเยอะ
ครับ
กินเยอะเลยแหละ
เออ
ใครว่าอะไรใครใครว่าอะไร
โรงพยาบาลมา
คุณยายกับคุณลุงอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าการดูแลสุขภาพการป้องกันดีกว่าการรักษา
กินอย่างนั้น
อ่าคุณลุงครับลองบอกท่านผู้ชมครับ
การป้องกันดีกว่ารักษาครับป้อง
ดีกว่า
ป้องกันดีกว่าครับ
ท่านผู้ชมครับเราอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการดูแลสุขภาพที่ดีนั้นนะครับต้องดูแลก่อนที่จะเป็นครับดูแลก่อนที่จะป่วยครับทุกท่านครับวันนี้ เราทั้งสามท่านน้องยุลุงมนูนผมคุณแม็กซ์ชัยพัฒน์รวมทั้ง คณะทีมถ่ายทำคนเดินทาง ต้องขออนุญาตคุณลุงทองสุขและคุณป้าถม
ครับ
นะครับขอเดินทางกลับแล้วโอกาสหน้านะครับวันต่อไปจะมาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้คุณลุงคุณป้านะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงหายจากอาการเจ็บป่วยนี้โดยเร็ววันครับนะครับก็ขอให้มีอายุขัยยืนยาวนะครับคุณป้าคุณลุงครับสวัสดีครับ
มะเร็งต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งที่พบในผู้ชายพบได้ในวัยสูงอายุ สาเหตุของมะเร็งต่อมลูกหมากยังไม่มีใครทราบแต่เท่าที่วิจัยได้พบว่าความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้แก่อายุ มะเร็งต่อมลูกหมากพบมากในผู้ป่วยอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ปี ประวัติครอบครัว พบว่าผู้ชายที่มีพ่อหรือพี่น้องเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากจะมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากสูงกว่าคนทั่วไป อาหาร พบว่าผู้ที่บริโภคมันจากสัตว์มากมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ส่วนผู้ที่บริโภคผักและผลไม้จะลดโอกาสเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก สูบบุหรี่ ผู้ที่สูบบุหรี่ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก อาการของมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมลูกหมากแรกเริ่มจะไม่มีอาการแต่หากมีอาการจะเกิดอาการเหล่านี้ ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน เวลาเริ่มปัสสาวะจะลำบาก ปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะไม่พุ่ง เวลาปัสสาวะจะปวด อวัยวะเพศแข็งตัวยาก เวลาหลั่งเมื่อถึงจุดสุดยอดจะปวด มีเลือดในน้ำเชื้อหรือปัสสาวะ ปวดหลังปวดข้อ อาการต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดในผู้ป่วยที่ต่อมลูกหมากโตหรือต่อมลูกหมากอักเสบเมื่อผู้ป่วยสงสัยว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากให้รีบปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อการวินิจฉัยต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากอาหารเสริมสุขภาพ ZENPORO น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติให้คุณค่าให้ชีวิต
ZENPORO ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต